สาวตุ้มเอาบรรยากาศยามค่ำคืนมาฝากเพื่อนๆนะคะ ออกมาเดินรับลมที่สวนสาธารณะหน้าบ้านนะคะ แล้วก็จะมาส่งเพื่อนๆเข้านอนนะคะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี มีแรงสู้งานสำหรับวันพรุ่งนี้ ส่วนเพื่อนๆที่ทำงานแล้ว สาวตุ้มก็ขอให้การทำงานของทุกคนเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการทำงาน สำหรับคืนนี้สาวตุ้มขอส่งเพื่อนๆที่ยังไม่ได้นอนนะคะ เข้านอน และก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ